Royal Enfield Classic 350 คือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดในโลกของรถสองล้อ ด้วยรูปลักษณ์คลาสสิกสไตล์เรโทร ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่หลงใหลในเสน่ห์ของอดีต และยังคงมีฐานแฟนคลับเหนียวแน่นทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย ดีไซน์ที่คงเอกลักษณ์ความวินเทจ จุดเด่นของ Classic 350 อยู่ที่ดีไซน์ที่ย้อนยุคแบบเต็มขั้น ตั้งแต่ถังน้ำมันทรงหยดน้ำไฟหน้าทรงกลมขนาดใหญ่ไปจนถึงเบาะนั่งแบบแยก 2 ตอนบ่งบอกถึงแรงบันดาลใจจากรุ่นเก่าในยุคสงครามโลก ด้วยสีตัวถังที่มีให้เลือกหลายแบบ เช่น Halcyon Green Signal Desert Sand และ Chrome Red ทุกสีล้วนสื่อถึงความคลาสสิกและความภาคภูมิของ Royal Enfield เครื่องยนต์ใหม่ smooth นุ่มนวลกว่าเดิม Royal Enfield Classic 350 รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ 349 cc สูบเดียวแบบ SOHC 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังสูงสุดประมาณ 20.2 แรงม้าแรงบิด 27 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ 5 สปีดด้วยแพลตฟอร์มเครื่องยนต์ใหม่ที่เรียกว่า J Platform ซึ่งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและมีเสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นเป็นเอกลักษณ์ การขับขี่ที่ผ่อนคลายและมั่นคง Classic 350 ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่ผ่อนคลายและควบคุมง่าย ด้วยท่านั่งที่ตรงเบาะนั่งกว้าง และแฮนด์บังคับที่อยู่ในตำแหน่งเหมาะสม ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก ขนาด 41 มิลลิเมตร และโช้คหลังแบบคู่สามารถปรับ preload ได้ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือพื้นขรุขระ ระบบเบรกและความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย Classic 350 มาพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสขนาด 300 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบและเบรกหลังแบบดิสขนาด 270 มิลลิเมตร พร้อม ABS แบบ 2 ช่องช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน โดยเฉพาะเมื่อขับบนถนนเปียกหรือลื่น เทคโนโลยีและฟีเจอร์ทันสมัย แม้จะดูวินเทจแต่ Classic 350 ก็มีฟีเจอร์ทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เช่นหน้าจอเรือนไมล์ผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล แสดงข้อมูลความเร็วระยะทางน้ำมันและเวลาอย่างชัดเจนพร้อมระบบไฟ LED และพอร์ตชาร์จ USB ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน น้ำหนักและการควบคุม ตัวรถมีน้ำหนักราว 195 กิโลกรัมอาจดูหนักในตอนแรกแต่เมื่อเริ่มขี่จริงกลับรู้สึกมั่นคงและไม่ยากในการควบคุม ด้วยจุดศูนย์ถ่วงต่ำและการกระจายน้ำหนักที่ดีทำให้ Classic 350 ขับขี่ในเมืองก็ได้ หรือจะขี่ทางไกลก็ยังรู้สึกสบาย ความคุ้มค่าราคา ในตลาดประเทศไทย Royal Enfield Classic 350 มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 139,000 ถึง 146,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับดีไซน์ วัสดุความทนทานและชื่อเสียงของแบรนด์ถือเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้มอเตอร์ไซค์มีสไตล์เฉพาะตัวและใช้งานได้ทุกวัน สรุปคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุค Royal Enfield Classic 350 คือมอเตอร์ไซค์ที่มากกว่าคำว่า คลาสสิก มันคือไอคอนของความเท่ในแบบที่ไม่มีวันเก่า ไม่ว่าจะเป็นนักขี่หน้าใหม่หรือสายขี่รุ่นเก่า ก็สามารถตกหลุมรักกับความเรียบง่ายแต่ทรงเสน่ห์ของรถคันนี้ได้อย่างไม่ยาก มันไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือสไตล์การใช้ชีวิตบนท้องถนน